เดียวกันเลย แล้วพอคุณคุณหมอให้มามีก้มลงนะคะ แล้วก็เอาเข็มฉีดยาอันยาวๆใหญ่กว่าของน้องนัทอีกนะจิ้มเข้าไปในหลังของมามีให้มามี ตอนนั้นที่มามีก็มีน้องอยู่ในท้องอะนะ แล้วก็ให้ก้มลงไปให้สุด ก็บล็อก แล้วพอบล็อกเสร็จ คุณหมอเขาก็เอาผ้ามากั้น แล้วก็กรีด แต่มามียังตื่นอยู่นะ กรีดแล้วก็เอาน้องออกมาจากท้อง แล้วก็ให้มามีอะพัก พอมามีพักเนี่ยมามีได้ยาไปมามีก็หลับ แล้วมามีก็ออกมาห้องพักฟื้นเหมือนเมื่อกี้ แต่มามีอ้วกเหมือนน้องนัทเลย เหมือนมามีเมาเบลอเวียนหัวเห็นอะไรก็มึนไปหมดเลยอ้วก แต่น้องนัทอ้วกแค่นิดเดียวเองนะ ถือว่าเก่งมากเลยมามีอ้วกตลอด ลุกขึ้นมาก็อ้วกป้าจิ๊บอะต้องมาให้นมน้องนัทแทนมามีอะเพราะมามีไม่มีแรงเลย อ้วก พอลุกขึ้นมาอย่างเมื่อเมื่อกี้น้องนัทไม่อ้วกแล้วใช่ไหมเนี่ย แต่ถ้ามามีนะมามีลืมตามามามีลืมปุ๊บอ้วกปั๊บ เห็นไหมคะว่าน้องนัทเก่งกว่ามามีตอนเนี้ยมามีอยากให้น้องนัทนอนพักนะคะ เพราะว่าแผลมันเพิ่งผ่ามาเราจะระบมหน่อยนะ